ขอต้อนรับนักศึกษาใหม่สู่มหาวิทยาลัยศรีปทุม มหาวิทยาลัยชั้นนำสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ ที่นี่เรามีการเรียนการสอนแบบ experiential learning เรียนอย่างมีความสุข เรียนอย่างสนุกสนาน เรียนที่ศรีปทุมค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์มนตรีพลเยี่ยมนะครับรองคณบดีคณะศิลปศาสตร์ วันนี้ก็ ดีใจมากๆเลยที่เห็นนักศึกษาใหม่มาอยู่ตรงนี้กันเยอะแยะมากมายก็ขอยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนด้วยความยินดียิ่งครับ
ค่ะยินดีต้อนรับนักศึกษาปีการศึกษา 2568 นะคะ วันนี้เป็นวันแรกในการเข้ามาในมหาวิทยาลัยให้รู้นะคะว่าไม่ว่าจะเป็นใครในมหาวิทยาลัยศรีปทุมแห่งนี้ ยินดีต้อนรับคุณค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่เด็ก 68 ศรีปทุมชลบุรีทุกคนครับขอให้มีความสุขมีความสนุกกับการเรียนที่นี่โชคดีทุกคนครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับแล้วก็น้องๆคณะไอทีนะครับแล้วก็น้องๆคณะทุกคณะเลยนะครับวันนี้นะครับรู้สึกดีใจมากนะครับที่ท่านผู้ปกครองแล้วก็ นักศึกษาทุกคนนะครับที่มาร่วมนะครับในการประถมนิเทศ Early Bird ของเรานะครับหวังว่าพวกเราจะใช้เวลานะครับในการศึกษาในสถานที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีแห่งนี้นะครับให้สำเร็จลุล่วงแล้วก็สนุกสนานไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับตอนเปิดเทอมครับสวัสดีครับ
ในนามของผู้บริหารของมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีนะครับยินดีต้อนรับนักศึกษารหัส 68 ทุกท่านนะครับแล้วเจอกันครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับเด็ก 68 ทุกคนนะคะ สู่ครอบครัวรั้ว SPU C นะคะศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจอยและก็ใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยอย่างมีความสุขนะคะ
สวัสดีครับจากคณะโลจิสติกส์และซัพพลายเชนนะครับ Unlock Yourself เอาศักยภาพของเราออกมาให้เต็มที่นะครับ เก่งได้ในแบบของตัวเองนะครับ